สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนป้าติ๋มตกใจหนักนึกว่าส่งผิดบ้านที่แท้พิมรี่พายเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่จากกรณีป้าติ๋มโพสต์คลิปลงโซเชียลขอพิมรี่พายให้ช่วยจัดกล่องสุ่มราคาถูก199 บาทให้หน่อยสำหรับคนจนแต่จะใส่เพชรใส่ทองใส่อะไรลงไปก็แล้วแต่เนื่องจากกล่องสุ่ม 100,000 บาทจ่ายไม่ไหวหลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นสองฝ่ายโดยส่วนหนึ่งอยากจะช่วยกันดันคลิปให้ไปถึงพิมรี่พายส่วนอีกฝ่ายอยากให้ป้าติ๋มเก็บเงินไว้ใช้จ่ายที่จำเป็นมากกว่าเนื่องจากมองว่าการขายกล่องสุ่มเป็นการตลาดต่อมาพิมรี่พายได้ส่งกล่องสุ่มไปให้ป้าติ๋มถึงบ้านเมื่อแกะออกมาดูพบส่วนใหญ่จะเป็นของกินทำให้ป้าติ๋มออกมาขอบคุณพิมรี่พายที่จัดกล่องสุ่มให้ล่าสุดทำเอาป้าติ๋มถึงกับดีอกดีใจสุดขีดเมื่อจู่ๆรถกระบะขนของมาจอดหน้าบ้านของป้าติ๋มงานนี้ทำเอาป้าติ๋มถึงกับงงหนักมากเพราะไม่ได้สั่งของเยอะขนาดนี้ก่อนถามพนักงานไม่ได้สั่งของดังกล่าวสุดท้ายได้คำตอบสุดช็อกว่าของทั้งหมดไม่ได้ส่งผิดที่แต่พิมรี่พายให้มาส่งให้ป้าติ๋มโดยสิ่งของที่พิมรี่พายจัดให้ป้าติ๋มมีทั้งเครื่องซักผ้าและตู้เย็นก่อนป้าติ๋มจะโพสต์ว่ามาแบบไม่รู้ตัวบอกคนส่งว่าไม่ได้สั่งไม่มีเงินให้นะส่งผิดคนหรือเปล่าก็บอกไม่ผิดครับพิมรี่พายให้มาส่งให้ป้าติ๋มเกือบช็อกขอบคุณสุดใจพิมรี่พายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ